สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบกับครูต่องอีกแล้วนะครับ ในเรื่อง กิจกรรมออกกำลังกายด้วยเกม ครูต่องก็มีเกม พาบอลเข้าไปในเขตมาให้นักเรียนได้เล่นนะครับ เกมเนี่ยก็จะช่วยพัฒนาในเรื่อง ร่างกาย ความคิดแล้วก็อารมณ์นะครับ พัฒนาในทุกๆด้านเลยนะครับ อุปกรณ์เนี่ย ที่ต้องใช้เนี่ยก็มี ลูกบอล นะครับ แต่ก็ใช้อย่างอื่นทดแทนได้นะครับ อาจจะเป็นขวดน้ำ หรือของเล่น หรือสิ่งของอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ marker นะครับ แต่ก็ใช้อย่างอื่นแทนได้เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นขวดน้ำหรือสิ่งของอื่น ที่ใช้ทดแทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวิธีการวาง marker หรือวางสิ่งของและก็วิธีการเล่นเนี่ยทำยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขตต่างๆของเกมนะครับ เขตที่เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ก็จะเป็นเขตของ คนถือบอลที่จะเอาไปวางที่ เขตสี ส้ม ด้านนี้หรือด้านนี้ต้องวางนะครับ ถ้าวางได้ ก็คือชนะ แต่ถ้าเกิด วางยังไม่ถึงพื้น และโดนอีกคนนึงแตะที่ตัวเนี่ยก็ถือว่าแพ้ ส่วนคน ดักนะครับ คนดักเนี่ยไม่สามารถเข้าไปที่เขต สีน้ำเงินเข้มได้ นะครับ แต่สามารถที่จะอยู่ได้รอบๆหรือเข้าไปอยู่ในเขตสีส้มได้ เข้าไปอยู่ในเขตสีส้มได้ แต่เข้าไปที่เขตสีน้ำเงินเข้มไม่ได้ หรือจะไปอยู่ ด้านไหนก็ได้ ถ้าวาง ถึงพื้นก่อน แล้วโดนแตะ แปลว่าคนวางชนะ แต่ถ้ายังวางไม่ถึง แล้วโดนแตะ คนถือบอลแพ้ คนชนะจะได้ ถือบอลเล่นต่อนะครับ คนแพ้จะเป็นคนดักนะครับ เดี๋ยวครูต่องจะถือบอลก่อนนะครับ อยู่ในเขตสีน้ำเงินเข้มครูหมูจะเป็นคนดักนะครับ เดี๋ยวครูต่องจะหลอกครูหมูนะ ครูต่องแพ้ เดี๋ยวครูต่องเป็นคนดักนะครับ คุณหมูแพ้นะครับโดนแตะตัว ครูต่องวางได้ก่อนนะครับครูต่องชนะ ต่องเล่นต่อ ต่อวางได้ก่อนนะครับครูต่องชนะ ครูต่องแพ้ครับ โดนแตะตัว คุณหมูชนะครับคุณหมูวางได้ก่อน นักเรียนเอาไปเล่นกันให้สนุกนะครับ สิ่งที่สำคัญของการเล่นเกมก็คือเล่นภายใต้กฎกติกา รักษากฎกติกา และถ้ามีปัญหากันเนี่ยก็ต้องให้อภัยกันนะครับ งาน ให้นักเรียนเล่นเกมพาบอลไปในเขต และถ่ายภาพ ครูต่องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย